ไปดูทางด้านของโรงพยาบาลเพชรบูรณ์ครับรณรงค์ฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ดูแลสุขภาพของทีมผู้บริหารหัวหน้าส่วนราชการและสื่อมวลชนในพื้นที่กันครับ สิบห้า พฤษภาคมที่ห้องแสงตะวันโรงพยาบาลเพชรบูรณ์นายแพทย์นิพัฒน์กิติมานนท์นะครับร่วมกับทีมผู้บริหารและบุคลากรโรงพยาบาลเพชรบูรณ์และสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเพชรบูรณ์ดำเนินการฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ให้หัวหน้าส่วนราชการและสื่อมวลชนบุคลากรทางการแพทย์ซึ่งนำโดยนายวิเชียรจันทรโนไทยผู้ว่าราชการจังหวัดนายสุชาติราชดุษฎีนายคณีทิพย์บุญเกตรองผู้ว่าราชการจังหวัดนายอัครเดชทองใจสดนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบูรณ์และส่วนราชการต่างๆสำหรับโรคไข้หวัดใหญ่มักระบาดในช่วงฤดูฝนและฤดูหนาวซึ่งแต่ละปีในประเทศไทยจะมีผู้ป่วยโรคไข้หวัดใหญ่กว่า เก้าแสน รายในจำนวนนี้มีผู้ป่วยที่มีอาการแทรกซ้อนรุนแรงเช่นภาวะปอดบวมจนถึงขั้นเสียชีวิตถึงร้อยละสามก่อให้เกิดความสูญเสียทางเศรษฐกิจดังนั้นจึงต้องรณรงค์ฉีดวัคซีนป้องกันโดยเฉพาะในกลุ่มเสี่ยงสองกลุ่มคือกลุ่มประชาชนซึ่งประกอบด้วยบุคคลสามกลุ่มคือผู้สูงอายุ หกสิบห้า ปีขึ้นไปผู้ป่วยโรคเรื้อรังโรคปอดอุดกั้นหอบหืดหัวใจหลอดเลือดสมองไตวายผู้ป่วยมะเร็งที่ได้รับการรักษาด้วยยาเคมีบำบัดและเบาหวานและกลุ่มอื่นๆเช่นหญิงตั้งครรภ์อายุครรภ์สี่เดือนขึ้นไปและเด็กอายุหกเดือนถึงสองปีส่วนกลุ่มที่สองเป็นกลุ่มบุคลากรทางการแพทย์และสาธารณสุขรวมทั้งเจ้าหน้าที่และอาสาสมัครกำจัดสัตว์ปีกครับ